ก็ยิ้มแบบ แห้งๆครับยิ้มแบบกักๆเพราะว่าผลออกมา เสมอนะครับแต่ก็โกงความตายนะครับอย่างน้อยยังมีหัวจิตหัวใจนักสู้ นะฮะคู่ต่อสู้เหลือ10คนตั้งแต่ประมาณสัก20นาทีสุดท้ายกว่าๆนะครับก็มาตีเสมอได้ นะฮะเสมอกับบิลบาไป 1-1 ในเกมที่ เกมนี้เนี่ยนักเตะสำรองนะครับแล้วก็นักเตะเยาวชนลงสนาม ผสมกันไปนะครับเพราะว่าชุดตัวจริงเนี่ยไปเล่นเกมเจอกับลองส์เมื่อวานนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วนะครับแล้วก็ คงจะเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเอาตัวจริงลงมาเล่นในเกมที่เจอบิลเบาอีกนะครับก็ เดินทางไปเตะกันที่ไอร์แลนด์ที่อาวิวาสเตเดียม เป็นเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของยูไนเต็ดก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับในคืนวันจันทร์หน้านะครับพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่เจอกับ วูฟแฮมตัน ก็ มีการจัดทีมที่ผมใช้คำว่านักเตะ บางคนจะเป็นผู้เล่นหมุนเวียนของยูไนเต็ดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคริสเตียนเอริกเซน นะครับวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับอันนี้อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับไม่น่าจะโดนปล่อยตัวนะครับอัลบาโร เฟอร์นันเดสที่เห็นใน list ตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเทนฮากจะเอายังไงต่อนะฮะกับ อนาคตของเขานะครับประตูทอมฮีตันครับนะฮะแบ็คขวาวันบิซาก้านะครับเซนเตอร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกคนหนึ่งน่าจะปลอดภัยคือลินเดเลฟส่วนเบอร์5นะครับแฮร์รี่แม็กควายนะฮะ ก็มีคอนเทนต์อีกแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายอย่างที่คุยกันไปเป็นเฟอร์นันเดสครับตรงกลางแดนกอนะครับมิดฟิลด์ที่ว่านำตรงเทนฮากค่อนข้างจะประทับใจฟอร์มของเขานะครับในช่วง pre-season รอบนี้ น่าเสียดายที่คอบบี้ไมนูมาเจ็บซะก่อนนะครับ จริงๆอยากจะเห็นไมนูเล่นกับกอ มากหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้เห็นกอยืนเป็นกลางตัวต่ำเลยปักหลักเลยจริงๆเนี่ยธรรมชาติของกอเนี่ยเขายืนเป็นเบอร์8นะครับก็คือเป็นตัว box to box นั่นแหละนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนวิ่งขึ้นลงแต่ว่าถ้าเป็นบทบาทของการยืนเบอร์6หรือว่าปักต่ำอยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถจะพอเล่นได้แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเอริกเซนนะครับ กับดอนนี่ฟานเบกซึ่งอนาคตยังไม่แน่นอนเพราะว่า มีเรอัลโซเซดัดนะครับที่กำลังเจรจาอยู่ด้านบนก็ ฟาคุนโดเปตรีนะครับปีกที่ แฟนๆหลายท่านชอบนะครับก็ชื่นชอบในการเลี้ยงบอลนะครับไปข้างหน้านะครับการเล่นบอลที่สวยงามของน้องฟาคูนะครับแล้วก็เจดอนซานโชเป็น false nine เหมือนเดิมส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นโอมารีฟอร์ซันซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมีเรื่องคุยเกี่ยวกับโอมารีฟอร์ซันด้วย นะครับซึ่ง อยากพาไปดู แท็กติกก่อนแล้วกันนะครับว่า เกมนี้เนี่ยยูไนเต็ดจัดกันอย่างไรนะครับในนัดที่ จะเป็นตัวสำรองนะครับลงสนามนะครับกันเป็นส่วนใหญ่ นะฮะก็ จริงๆแล้วเนี่ยภาพมันก็จะเป็นไปในลักษณะประมาณนี้ครับ นะครับพอเอาเข้าจริงแล้วเราก็จะเห็นว่าคริสเตียนเอริกเซนจะขยับ ลงมาอยู่ในระนาบเดียวกับกอนะครับก็ลงมาประคองแหละเพราะว่าปักต่ำคนเดียวนะครับดาวรุ่งอย่างกออาจจะรับภาระหนักไปหน่อยนะครับ แล้วก็จริงๆด้วยความที่ว่าโอเคฟอร์เซนกับฟาคุนโดเปรีเขาเป็นริมเส้นอยู่แล้วนะครับส่วนเจดอนซานโชวันนี้เนี่ยชัดเจนว่าเทนฮาก ก็ให้เขาเป็นตัวไปจบสกอร์ในหลายๆจังหวะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตซานโชนะครับมาตลอดในช่วง pre-season เนี่ยเราจะเห็นว่าเทนฮากแทบจะไม่ค่อยให้ซานโชไปเล่นริมเส้นเลย ส่วนมากจะให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะทดลองบทบาท false nine นั่นแหละบางทีก็ลงต่ำไปเป็นกลางรุกแต่ว่าโดยมากก็จะเป็น false nine นะครับหรือว่าศูนย์หน้าตัวหลอกหรือว่า ตัวบนตรงกลางที่ไม่ได้เป็นศูนย์หน้าธรรมชาตินั่นเอง แต่วันนี้เนี่ยถ้าจะให้ดูแท็กติกนะครับผมค่อนข้างจะ รู้สึกว่าบอลเทนฮากในเกมนี้เขาพยายามจะลองอะไร หลายๆอย่างเยอะมากนะครับผมยกตัวอย่างเช่น การ ขยับแม็กควายไปออกบอล นะครับ จากด้านขวาหลายๆจังหวะ คือก็เข้าใจอยู่แล้วแหละนะครับว่าแฮร์รี่แม็กควายเขาก็ไม่ใช่ ฟูลแบ็กกันเนาะนะครับแต่หลายครั้งเนี่ย ผมว่าเทนฮากอาจจะรู้ครับว่าแฮร์รี่แม็กควายเป็นคนที่ progress บอล นะครับหรือว่าเป็นคนที่พาบอลขึ้นหน้าได้ดีหลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่า นะครับแม็กควายจะถูกดันขึ้นมาแล้วก็ ออกบอลนะครับในวิถีที่ ไกลนะครับจะใช้แม็กควายในการแบบจ่ายบอลขึ้นหน้านะครับไปด้านบน ซึ่ง เอาตรงนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้ไปพูดถึงคอนเทนต์ที่เขาจ่ายพลาดนะผมเข้าใจว่ามันคือประเด็นหลักแหละนะครับ ว่าจะไหวไหมเอาจริงๆผมก็รู้สึกกลุ้มใจเหมือนกันนะ ว่า คืออนาคตของแม็กควายเนี่ยคือเขา พยายามจะขอโอกาสนะจากกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยอยากจะสู้ต่อ นะครับแต่ว่าพูดกันตรงๆแบบตรงไปตรงมานะฮะตามเนื้อผ้าเลยก็คือ นอกจาก การ pre-season ของแม็กควายจะไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาตรงๆคือฟอร์มในเกมที่เจอบิลเบาตรงนี้ นะครับแล้วมาพลาดเสียบอลแล้วสุดท้ายบิลเบาได้ประตูขึ้นนำแบบนี้คือมันพลาดเป็นคอนเทนต์และเห็นจะๆเนี่ย นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ายูไนเต็ดจะทำยังไงกับการพยายามหาทางจะปล่อยแม็กควายถ้าจะปล่อยเพราะไม่รู้ว่า จะมีทีมไหนบ้างที่จะมาสนใจแม็กควายแล้วถ้าเขาจะมากดราคากับฟอร์มแม็กควายแบบนี้เนี่ย ว่าตามตรงมันก็ไม่น่าแปลกใจนะครับอันนี้ก็ว่ากันตามตรงแต่ว่า เทนฮากเขาก็พยายามหมุนแท็กติกเขาก็มีความ create ของเขานะครับกับการใช้แม็กควาย นะครับเพราะว่าอย่างน้อยจะสร้างคอนเทนต์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็มีสิ่งที่เขาพอจะทำได้คือการออกบอลเราก็เลยเห็นแม็กไกวร์ลำเลียงบอลเป็นบอล progresser นะครับพาบอลลำเลียงขึ้นมาแล้วก็มาออกบอลจากตรงนี้นี่คือมิติแรกที่ผมเห็น นะครับและการ rotation เนี่ยผมเห็นหลายๆจังหวะเลยนะว่า มันมีการหมุนเวียนที่ค่อนข้างจะ คือมันเป็น tactic ของเทนฮากที่เราเห็นประจำนะครับแต่มันดูแล้วเพลินดีอย่างเช่นขยับเอาอัลบาโร เฟอร์นันเดสแบ็กซ้ายสเปนซึ่งวันนี้เติมเกมดีผมชอบนะครับเฟอร์นันเดสเล่นดีมาตลอดนะไม่ใช่บรูโน่นะอัลบาโร เฟอร์นันเดสแบ็กซ้ายสเปนครับเบอร์42ที่ผมรู้สึกว่าเล่นดีมาหลายเกมแล้วนะครับแล้วกับการหุบมา invert หรือว่ามาเล่นเป็นกลางตัวต่ำคู่กับแดนกอร์ในบางจังหวะคือหุบมาช่วยตรงกลาง ก็สามารถทำได้นะครับแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ดันเอาเอริกเซนเนี่ยนะครับขึ้นไปข้างบนหน่อยส่วนดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งเขาขยับไปอยู่ใน line press line แรกนะครับร่วมกับซานโชฟอร์ซันแล้วก็ฟาคุนโดเปตรีก็จะเห็นในลักษณะนี้นะครับหรืออีกมิติหนึ่งนะครับเราอาจจะเห็นโอมารีฟอร์ซันเนี่ยนะครับขยับมา overload ตรงพื้นที่กลางสนามนะครับเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องฟอร์ซันกันต่อกับคำถามที่ผมว่าแฟนช่องแฟนเพจน่าจะถามกันมาเยอะว่าทำไมเทนฮากถึงให้โอกาสดาวรุ่งคนนี้เยอะจัง ถ้าจะเป็นดาวรุ่งที่ได้เวลาลงสนามเยอะที่สุดแล้วนะครับใน pre-season รอบนี้ไม่นับคอบบี้ไมนูที่เจ็บไปนะครับฟอร์ซันได้โอกาสลงเล่นเยอะมาก มันก็จะเป็นลักษณะว่าเราอาจจะมีผู้เล่นในแผงตรงกลางครับที่จะมาตัดบอลหรือว่าแย่งบอลจากผู้เล่นบิลเบาเนี่ยประมาณนี้ครับใช้ผู้เล่นประมาณ5คนไปอย่างต่ำนะครับในการพยายามแย่งบอลจากบิลเบาแล้วก็ให้ตัวสวนเนี่ยมีแค่2คนคือฟาคุนโดเปตรีนะครับแล้วก็เจดอนซานโช นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับในส่วนของหน้างานแท็กติกใน เกมนัดนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือภาพที่เราจะเห็นนะครับว่า back four ก็ยังยืนกันเหมือนเดิมนะครับแดนกอร์ ยืนเป็นตัวปักอยู่แล้วเอริกเซนจะขยับขึ้นขยับลง นะครับบางจังหวะก็มาประคองแดนกอร์บางจังหวะก็ขยับขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ แต่คุณจะเห็นโอมารีฟอร์ซันครับบางจังหวะนะครับเขาขยับมาช่วยตรงกลาง1นะครับมาช่วยรับบอลตรงกลาง2คือพยายาม หุบตัวเองเข้ามาเพื่อช่วย overload นะครับหรือว่าเพิ่มจำนวนผู้เล่นตรงแผงมิดฟิลด์ นะครับ ซึ่งก็เป็น แท็กติกที่เทนฮากวางไว้ให้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์กับทีมทำให้ทีมเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ในการแย่งบอลตรงกลางหรือครองบอลตรงกลางสนามได้ เหนียวขึ้นครับแน่นขึ้นเสียบอลยากขึ้นนะครับหรือว่าจังหวะนี้ครับเราก็จะเห็นการ overload ฝั่งซ้ายเต็มๆเลยนะฮะ5คนอย่างที่ผมบอกไปนะครับแดนกอร์เอริกเซนฟอร์ซันนะครับแล้วก็จังหวะนี้ก็จะรวมถึงอัลบาโร เฟนเดสแบ็กซ้ายแล้วก็ดอนนี่นะครับที่รวมเป็นกระจุกเดียวกันเพื่อพยายามที่จะ ถ่ายเทบอลนะครับ ทำให้ผู้เล่นของบิลเบาเนี่ยมาอยู่ในโซนโซนหนึ่งจากนั้นก็จะเกิดการ switching ครับหรือว่าเกิดการวางบอล ข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับซึ่งแท็กติกการ switching มันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับในฟุตบอลของ เทนฮากนะครับผม ซูมภาพมาใกล้ไปเราก็จะเห็นว่าจอร์ดอนซานโชกับฟาคุนโดเปดรีนะครับเขาจะอยู่2คนด้านบนเพื่อรอโต้กลับแต่เราจะใช้ ตัวผู้เล่นนะครับ5คนนะครับเป็นอย่างต่ำในการเคลื่อนบอลนะครับจากตรงกลางขึ้นไปด้านบนหรือพยายามแย่งบอลกลับมานะครับจากฟากของ บิลเบาผมย้ำอีกครั้งว่าไอ้จังหวะคอนเทนต์แม็กไกวร์นะครับก็จะเหมือนช็อตเมาส์ยิงพลาด ในเกมเจอกับ ลองส์นะครับเมื่อวันเสาร์คือผมจะไม่อยากเอาช็อตนั้นมาวางแล้วก็มาซ้ำเติมมันคือคอนเทนต์ผมว่าหลายๆท่านคงจะแบบ เห็นกันอยู่แล้วอะนะครับเห็นกันอยู่แล้วผม ก็ขอให้ ทุกอย่างมันราบรื่นแล้วกันนะครับนะคือแม็กไกวร์กับยูไนเต็ดผมว่าเขาดูเล่นไม่มั่นใจแล้วอะแล้วไม่ว่าจะฝืนจะพยายามสู้คือเทนฮากก็พยายามให้สู้อะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นก็ขอให้แม็กไกวร์โชคดีแล้วกันนะครับถ้าอยู่ต่อก็แย่งตัวจริงยากหน่อยอะนะครับเล่นในความมั่นใจแบบนี้พลาดบ่อยแบบนี้นะครับแต่ถ้าย้ายทีมก็ขอให้ คุณไปอยู่ในที่ที่ คุณเล่นฟุตบอลได้อย่างมีความสุขมากขึ้นแล้วกัน ผมจะพาไปพูดถึงประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งมันต่อเนื่องมาจากเมื่อเกมวันเสาร์กับลองเพราะว่าไอ้ คอนเทนต์โอนาน่าเนี่ยนะครับกับดาโลเนี่ยก็มีเยอะมากๆแล้วก็ผมเข้าใจว่า ในส่วนของการหยอกล้อแซวส่วนมากก็จะไปอยู่ที่โอนาน่าจะเป็นส่วนใหญ่กับการโดนยิงครึ่งสนามไปตรงนั้นแต่ว่า แฟนช่องแฟนเพจส่วนมากแล้วก็แฟนยูไนเต็ดค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับที่เข้าใจว่าไอ้ช็อตการเล่น ที่ผู้รักษาประตูต้องดันขึ้นสูงมานะครับเพื่อที่จะสนับสนุน support นะครับเกม ในการเซตบอลขึ้นไปนะครับในการที่ผู้เล่นของเราเนี่ยดันขึ้นไปแทบจะทั้งหมดในแดนคู่ต่อสู้เพราะหนึ่ง นะครับ เรากดให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ในแดนของตัวเอง นะครับ2นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีประตูขึ้นมาเล่นในลักษณะแบบนี้เนี่ยการถ่ายเทบอลนะครับมันจะทำได้ง่ายขึ้นจากที่ คู่เซนเตอร์จะเคาะกันแค่2คนประตูมาเพิ่มมันจะเป็น3คน นะครับแล้วมันก็ทำให้ฟุตบอลของเทนฮากที่เน้นการครองบอล possession base นะครับแล้วก็เน้นการเล่นแบบ proactive ก็คือเฮ้ยเน้นครองบอลเน้นแย่งบอลจะมาฝั่ง แย่งบอลกลับมาจากฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุด นะครับแล้วก็เน้นนะครับ การที่ทีมต้องพยายามกดคู่แข่งให้ได้ นะครับด้วยเหตุนี้และอาจจะเป็นเทรนด์ฟุตบอลสมัยใหม่ด้วยนะครับที่ทำให้ เราจะเห็นในภาพนี้ครับว่า ไม่ใช่แค่โอนาน่านะครับที่ดันมาสูงขนาดนี้ ทอมฮีตันดันสูงมากนะครับนี่ดันมาถึงวงกลมกลางสนามเลยฉะนั้น มันไม่ใช่แค่โอนาน่าครับที่ ติดดันขึ้นสูงติดเล่นเสี่ยงนะครับ ฟุตบอลเทรนด์สมัยใหม่มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะครับและผมว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยที่ทำให้ทอมฮีตันน่ะ อยู่ในแผนของเทนฮากเหมือนกันนะคือเทนฮากอ่ะโอเคกับการให้ฮีตันเนี่ยเป็นนายทวาร ตัวหมุนเวียนนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูเกมอุ่นเครื่องที่ฮีตันลงเล่นเนี่ย ผมว่าฮีตันสามารถที่จะ เล่นตามแท็กติกเทนฮากได้ครับเวลามีบอลโด่งยาวมาเนี่ยเขาออกมา sweep นะครับหรือว่ามาตัดบอลได้เร็วแล้วก็มีจังหวะที่เขามาช่วยผู้เล่นเซนเตอร์นะครับหรือผู้เล่นแดนแรกเนี่ยเซตบอลแบบนี้ นะครับแล้วผมว่าตลอดเวลาที่เราเห็นฮีตันดันขึ้นมาสูงขนาดนี้แต่ผมไม่รู้ว่าแฟนช่องแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรนะครับมองเหมือนกันไหมว่าคุณรู้สึกไม่ตื่นกลัวตอนที่ฮีตันดันขึ้นสูงมานะครับเพราะว่าโอเคแม้ว่าดีกรีอะไรต่างๆเนี่ยฮีตันไม่ใช่ประตูที่ชื่อเสียงโด่งดังอะไรแต่ว่าเขาเป็นประตูคนหนึ่งที่เล่นตามแท็กติกของเอริกเทนฮากได้นั่นเองนะครับทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าโอเคตัวรูปเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องพูดถึงมากเราก็ส่งตัวสำรองลงไปเล่นนะครับแล้วก็จริงๆบิลบาวเหลือ10คนด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็กว่าจะไม่ได้ประตูก็ต้องเป็นจังหวะนี้ครับนะครับบอมยาวขึ้นมาจากแดนตัวเองแล้วก็อ่ะอย่างน้อยแม็กไกวร์ก็มีคอนเทนต์เชิงบวกนะจังหวะนี้นะครับก็ ขึ้นไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็โหม่งจนสุดท้ายเนี่ยตั้งมาให้กับฟาคุนโดนะครับจบสกอร์เข้าไปนะครับเป็นจังหวะนาทีสุดท้ายช็อตสุดท้ายของเกมเลยแล้วก็ยูไนเต็ดก็โกงความตายได้ อย่างแรกนะครับ แน่นอนว่า ผมว่าหลายๆท่านน่ะน่าจะชื่นชอบฟาคุนโดเปตรีอยู่แล้วและประตูเนี้ย ผมว่ามันอาจจะจุดประกายและเป็นจุดเปลี่ยนของฟาคุนโดก็ได้ ถ้าจะคุยกับแฟนเพจทุกท่านว่าทำไมเทนฮากไม่ค่อยให้โอกาสฟาคุนโดเปตรีอันนี้เราเคยคุยกันไปแล้ว นะครับถ้าจะให้ผมประเมินนะครับหรือว่าคาดการณ์นะ ฟาคุนโดเปตรีบอบบางครับนะครับรูปร่างค่อนข้างบางจังหวะการเข้าปะทะจังหวะการเล่นเกมรับมันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เทนฮากต้องการ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เทนฮากไม่ค่อยให้โอกาสฟาคุนโดเท่าไหร่คือให้โอกาสบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองนะครับในลักษณะนี้มากกว่าแต่ประตูนี้อ่ะผมก็หวังว่าจากความที่ฟาคุนโดเนี่ยใจสู้แล้ววันนี้ก็วิ่งสู้ฟัดโต้กลับหลายๆจังหวะเล่นได้ดีมากเลยนะครับมันอาจจะทำให้เฮ้ยฟาคุนโดอาจจะได้อยู่ต่อก็ได้นะแม้ว่าผมเข้าใจว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ โอกาสที่จะถูกปล่อยยืมมีสูงแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าได้อยู่ต่อเนี่ย ผมว่าแฟนๆสนับสนุนกันเยอะนะครับสำหรับฟาคุนโดเปตรี ประเด็นสุดท้ายครับ ที่ผมอยากจะเอามาคุยในวันนี้เป็นคำถามที่ผมฝากแฟนเพจแฟนช่องไว้ตั้งแต่ในช่วงต้นคลิปแล้วก็คือทำไมเอริกเทนฮากถึงให้โอกาสโอมารีฟอร์ซัน ปีกเบอร์ 62 มากที่สุดคนหนึ่งใน pre-season รอบนี้ ถ้าจะให้ผมพยายามหาคำตอบนะครับคำตอบผมจะเป็นแบบนี้ผมว่าอย่างแรก ถ้าเราสังเกตนะครับโอมารีฟอร์ซันเป็นนักเตะที่ เทคนิคดีครับ ผมว่าเขาเล่นบอลแรก first touch นะครับการเล่นบอลจังหวะแรกเขาทำได้ดี จับบอลดีนะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีคือเล่นกับบอลเป็นธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นโอมารีฟอร์ซันทำ นะครับแม้ว่าจะไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์เหมือนที่โนมอเมรองนะครับยิงกับจ่ายในเกมแรกกับลีดส์ก็ตามอันนั้นคือวูบวาบแต่ว่าด้วยแท็กติกแล้วนะครับหรือว่าด้วยการพิจารณานักเตะคนหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าเขา เล่นบอลง่ายดีนะครับจับบอลอยู่พาบอลไปกับตัวได้นะครับและจังหวะนี้คือเขาหาพื้นที่ว่างนะเป็นจังหวะที่คริสเตียนเอริกเซนอยู่ในแดนตัวเองนะครับแล้วก็วางยาวขึ้นมาแล้วฟอร์ซันก็หลุดกระดักล้ำหน้ามาแล้วก็เหมือนกับ ให้บอลต่อนะครับไปที่เจดอนซานโชจริงๆอ่ะผมว่าเขาตั้งใจป้ายให้ซานโชต่อแหละนะครับแต่บอลจังหวะของเอริกเซนช็อตก่อนหน้านี้นะครับประมาณ 3-4 วิก่อนหน้านี้ มันบอลยาวนะครับแล้วมันควบคุมยากแต่ว่าฟอร์ซันสามารถที่จะโอเคทำให้ทีมไม่เสียบอลผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจ่ายให้ซานโชหรือว่าเขาจะจับนะครับแต่สุดท้ายจังหวะนี้ทีมไม่เสียบอลแล้วก็เป็นจังหวะที่ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ผมเห็นนะมันเป็นตัวอย่างในหลายครั้ง ที่อาจจะเป็น คำตอบอย่างหนึ่งครับ ว่าทำไมเทนฮากชอบฟอร์ซัน อย่างแรกคือผมว่าเทคนิคเขาดี นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ2ก็คือ ผมว่าเขาเป็นตัวริมเส้นที่ ไม่ได้ลนจนเกินไปคือถ้าคุณเทียบกับตาฮิตชองสมัยก่อน นะครับตาฮิตชองจะเป็นตัวริมเส้นที่ลนอ่ะตื่นสนามตลอดแต่ฟอร์ซันน่ะนะครับเขารู้จังหวะไหนควรจะช้าจังหวะไหนควรจะเร่งแล้วเขาสามารถที่จะเป็นแม่เหล็กครับแล้วก็ดึงผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้ามอ่ะให้เข้ามารุมนะครับดึงความสนใจจากผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้ามได้อันนี้คือตัวแท็กติกแล้วก็กับการถ่างไปเล่นริมเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา แม้ว่าฟอร์ซันจะถนัดซ้ายนะครับแต่ผมว่าเขาก็ สามารถเล่นกับบอลตรงพื้นที่ริมเส้นได้นะครับ บทบาทเกมรับครับเทนฮากชอบตัวริมเส้นที่ work rate สูงๆ work rate เยอะๆนะครับ work rate ก็คือ ว่าตามตรงก็คือแบบ ทำงานหนักอะแหละนะครับเป็น นักเตะที่1นะครับทุ่มเท นะครับ สู้ วิ่งเยอะนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเทนฮากชอบ ตัวริมเส้นที่ลงมา support ฟูลแบ็กในการเล่นเกมรับ และนี่คือสิ่งที่เทนฮากอาจจะต้องการมากขึ้นจากอเลฮันโดร การ์นาโชแม้เข้าใจครับว่า กับไอการเล่นเกมรุกการกระชากลากเลื้อยที่มันเร้าใจนะครับ การ์นาโชเด่นมากแต่ว่าเทนฮากก็อยากให้การ์นาโชเติมในเรื่องของการลงมาช่วย เกมรับแบบที่ฟอร์ซันทำนะครับ ส่วนการ pressing ด้านบนเราก็จะเห็นว่า นะครับฟอร์ซันก็เข้าใจวิธีการ pressing ครับนะครับเข้าไปเพื่อรักษาระยะกับฟูลแบ็กฝั่งขวา ของบิลเบานะครับคือยืนแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเซนเตอร์บิลเบาจ่ายออกแบ็กขวาเนี่ยฟอร์ซันจะคุมอยู่ นะครับมันมีตัว mark อยู่อะ ทำให้ ตัวที่มีบอลเนี่ยไม่สามารถจ่ายให้แบ็กขวาที่ฟอร์ซันคุมอยู่ได้ถนัดนัก นะครับแล้วก็ถ้าคุณดูภาพนี้นะครับฟอร์ซันเนี่ยไม่ได้มองไปที่ฟูลแบ็กนะครับเขาเช็คไหล่หันมาตรงกลางสนามเพื่อดูว่าเฮ้ย เพื่อนๆยืนตำแหน่งกันแล้ว ทุกอย่างมันโอเคไหมนะครับมีตัวที่ เป็นตัวรุกด้านบนของบิลเบาอะครับที่ drop ต่ำลงมาเพื่อรอรับบอลหรือเปล่าหรือเขาจะต้องรอไปตัดบอล จากการจ่ายบอลของเซนเตอร์คนนี้อย่างไร นะครับ ฉะนั้นโดยสรุปเนี่ย ผมว่าผมเข้าใจกับ ความคิดเห็นของแฟนช่องแฟนเพจหลายท่านนะครับว่า ก็เฉยๆอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรที่มันโดดเด่นตรงไหนนะครับอยากให้โอกาสเอเมรองมากกว่านะครับหรือว่าก็มีปีกหลายคนที่มันดูดีกว่าฟอร์ซันแต่ว่า เอาตรงๆคือผมดูฟอร์ซันเล่นมา หลายเกมในช่วง pre-season รอบนี้ ก็เริ่มจะเห็นชัดครับว่า เขาดูเป็น ตัวริมเส้นที่1เล่นได้หลากหลายนะครับ หุบมาช่วยตรงกลางก็ได้เล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งเทคนิคดีเล่นกับบอลง่ายเสียบอลยากนะครับแล้วก็ไปกับบอลได้โอเคคือฟอร์ซันอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เด่นที่สุดในสนามก็คือแบบโอ้โหเป็น นักเตะที่สปอตไลท์สาดส่องเข้ามาเป็นตัวที่เด่นสุดอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ เล่นได้เข้าใจแท็กติกของเทนฮากนะครับแล้วก็ไม่ใช่นักเตะที่เป็นจุดอ่อนถึงขนาดว่าโอ้โหอยู่ที่เขาและเสียบอลแทบจะตลอด นะครับถ้าจะให้ผมพยายามหาคำตอบนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเทนฮากถึงชอบโอมารีฟอร์ซันนะครับปีกดาวรุ่งที่สวมเบอร์ 62 ให้กับทีมนะครับแล้วตอนที่อยู่เยาวชนเนี่ยโอมารีฟอร์ซันก็ทำประตูได้เยอะนะครับเทคนิคการยิงประตูในชุดเยาวชน ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับฉะนั้นต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอมารีฟอร์ซันจะยังไงต่อนะครับจะปล่อยยืมไหมนะครับหรือว่าจะเก็บไว้ใช้ ในฟุตบอลถ้วยรายการเล็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัว super sub อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าจะให้พูดแบบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆนะผมว่าเขาซ้อมดีในสนามซ้อม นะครับแต่พอลงมาเล่นจริงอ่ะแล้วจะให้มาพยายามแกะกันบ้านนะครับผมคิดว่ามันคือสิ่งเหล่านี้ครับเทคนิคดี นะครับเข้าใจแท็กติกโค้ชทำงานหนักเล่นง่ายเพื่อนไม่เสียบอลแล้วก็เล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่ง นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเก็บมานะครับจากเกมเจอบิลเบานะครับซึ่งเป็นเกมที่นักเตะสำรองหลายคน ก็ต้องดูอนาคตครับนะฮะหลักๆเลยคือเลิฟได้อยู่ต่อแน่เอริเซนได้อยู่ต่อแน่ซานโชไม่น่าโดนขายตลาดนี้นะครับจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น อย่างน้อยก็ได้อยู่อีกปีหนึ่งนะครับวานบิสก็คงจะสลับกันลงกับดาโลเหมือนเดิมมาแหละฮีตัน นะครับถ้ายูไนเต็ดหาประตูมือ2คนใหม่ไม่ได้นะครับฮีตันก็จะเป็นนายทวารตัวหมุนเวียนต่อจากโอนาน่าเหมือนเดิม อัลบาโร เฟรนเดสนะครับ คือจริงๆมันมีมาเลเซียอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วมาเลเซียมีปัญหาสภาพร่างกายนะคุณอาจจะไม่ได้เห็นในช่วง pre-season รอบนี้นะครับหลายท่านถามเข้ามา ถ้าปล่อยยืม ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะมันไม่มีที่ให้ลงนะครับแต่ว่าแบ็กซ้ายคนนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆที่น่าเป็นห่วงนะครับในทีมชุดตัวจริงเกมนี้คือดอนนี่กับแม็กควายนะครับก็ มีโอกาสจะโดนปล่อยตัวนะครับวันนี้มีตัวสำรอง ที่เอริกเทนฮากนะครับส่งลงมานะครับจอห์นนี่เอแวนส์สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเทนฮากจะ เซ็นระยะยาวไหมนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันโจโฮกิลนะครับศูนย์หน้านะครับตัวเป้าดาวรุ่งวันนี้ก็เงียบๆนะครับฮันนิบาลเมสบรีทุ่มเทนะครับแล้วก็ ทำให้ฟากของ บิลเบาเนี่ยเหลือ10คนด้วยนะครับฮันนิบาลมีจุดเด่นเรื่องการ pressing ครับการวิ่งไล่คู่ต่อสู้ที่แบบมันแบบ วิ่งไล่ดุจริงๆอ่ะนะครับคือตอนไม่มีบอลนะฮันนิบาลเมสบรีเด่นมากนะครับแล้วก็ ผมว่าเขามีจุดเด่นตรงเรื่องเกมรับนะครับแต่ต้องดูว่าเทนฮากจะเอายังไงกับฮันนิบาล นะครับ แล้วก็เอเมรันนะครับโนเอเมรอนนะครับ ปีกที่ยิงในเกมเจอลีสแล้วก็จ่ายลูกหนึ่งนะครับในเกมเจอลีสเหมือนกันก็ลงเล่น10นาทีสุดท้าย ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นให้พูดถึงเท่าไหร่นะครับ แต่คอนเทนต์หลักๆมันก็น่าจะอยู่ที่แม็กควายนั่นแหละนะฮะก็ลองพิมพ์คอนเทนต์เข้ามาดูแล้วกัน <laughs> พิมพ์คอนเทนต์ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับว่าทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับ ความผิดพลาดของแม็กควายนะครับอาจอยากจะวิจารณ์หรือว่าอยากจะ ส่งความเห็นอย่างไรเข้ามานะครับ ก็เต็มที่เลยนะครับหรือว่าอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับซานโชไหม นะครับวันนี้ซานโชก็มีโอกาสเกือบจบสกอร์ได้นะฮะ ก็รอดูเปิดซีซั่นแล้วกันนะครับเราพูดถึงซานโชมากันเยอะละนะครับที่เด่นจริงๆก็ฟาโดเปตรีนี่แหละนะครับก็ยิงประตูดีเสมอได้แล้วก็เป็นหนึ่งเกมที่เขาเล่นได้โอเคเลยแดนกอนะครับกับบทบาทการยืนต่ำปักอยู่เนี่ยนะครับ หน้า back four เนี่ยผมว่าเขาทำได้โอเคนะครับอาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ก็เล่นได้ตามแท็กติกนะครับแล้วก็ กลมกลืนดีนะผมว่าโอเคดี ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณคิดยังไงกับเกมนัดนี้นะครับแล้วก็ ช่วยกัน หาคำตอบไปกับผมได้ไหมครับว่าทำไมเทนฮากชอบโอมรีฟอร์ซัน <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างถ้าอยากจะ แสดงความเห็นเพิ่มเติมอะไร Football Bloody Hell จะทิ้ง เวลาไปประมาณ1สัปดาห์นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่หลังเกมเจอวูฟนะครับ นัดแรกของพรีเมียร์ลีกพอดีนะครับวันจันทร์หน้านะครับก็คือเช้าวันอังคารเนาะนะครับเราก็จะมาเจอกันในเช้าวันอังคารหน้านะครับ <laughs> เราก็จะมาเจอกันใน Football Bloody Hell แบบนี้นะครับมาคุยกันหลังเกมเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนยูไนเต็ดก็เสมอกับบิลเบาไป 1-1 นะครับทิ้งท้าย pre-season กันไปช่วงนี้ก็เหลือซ้อมซ้อมซ้อมครับ แล้วก็เอาให้ชัวร์นะครับในเกมเจอกับวูฟหวังว่าจะเป็นฤดูกาลที่ราบรื่นแล้วก็สวยงามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ